ชาวพฤษภมีเรื่องที่คุณจะต้องรีบเร่ง หรืออารมณ์ประมาณว่าชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงรีบเร่งของคุณ นะรีบเร่งเคลียร์จัดการอะไรที่มันเป็นปัญหาเก่าๆสะสางให้มันจบจบบางครั้งบางคราวเราอาจจะเผชิญบางอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคนใกล้ตัวก่อนหน้านี้ก็อาจจะหมายถึงการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวอันเงินอยู่ดีๆคุณจะมีเงินเข้ามามากมีโชคทางการเงินบางท่านได้โชคใหญ่ ราชาสุภเคราะห์ มอบของขวัญใหญ่ๆมาให้กับคุณแล้วเขาเรียกว่าโชคการเงินการเงินมาจากการค้าการขายได้การเงินมาจากการทำงานติดต่อธุรกิจออนไลน์เงินออนไลน์ธุรกิจต่างถิ่นแดนไกลได้หมดดังนั้นยิ่งมีการติดต่อสื่อสารมากเท่าไหร่ยิ่งนำพาผลประโยชน์ทางการเงินมาให้คุณมากขึ้นเท่านั้นใครจะซื้อบ้านซื้อรถมีโอกาสช่วงนี้ด้วย คุณกำลังจะได้เงินอะไรเก่าๆเงินค้างจ่ายเงินหนี้เก่า เงินจากทรัพย์เก่า หรือเงินที่เราทำงานมาแล้วเรายังไม่ได้เงินบางท่านก็ได้หนี้เก่าหวนมานะคือคุณจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมด้วยเช่นทำอะไรใหม่ๆ แนว การตัดสินใจของคุณการพุ่งเป้าของคุณการขยันของคุณการทะเยอทะยานของคุณมันนำพาโอกาสการเงินมาสู่คุณทั้งนั้นเรื่องของบ้านใครจะซื้อจะขายบ้านก็มีโอกาสรวมไปจนถึงบางทีคุณอาจจะมีแหล่งทำกินการขยับขยายธุรกิจการขยับขยายออฟฟิศได้ใครว่างงานใครตกงานหรือคุณกำลังจะมีโอกาสทิศทางงานใหม่ๆได้เช่นกัน โชค ชาวพฤษภจะมีโชคโชคของคุณช่องทางรายได้ของคุณไม่น่าจะเกิดช่องทางเดียว คุณกำลังคุณมีโอกาสช่องทางช่องทางรายได้อื่นเข้ามาเสริมด้วยคู่รักครอบครัว อาจจะมีโอกาสได้เดินทาง คู่รักครอบครัวเนี่ย ใครรอหนี้เก่าอยู่ อาจจะมีโอกาสได้หนี้เก่าเงินเก่านะ เงินค้างจ่ายได้หมดหนี้เก่าด้วยหรือเงินที่มันเป็นปัญหา ส่วนสำหรับ คนที่มีปัญหาความรักอาจจะเป็นการตัดสินใจของคุณเอง นะอาจจะเป็นการตัดสินใจของคุณเองที่ตัวเองต้องมองอนาคตวันข้างหน้าคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่อ่อนล้าอ่อนแรงเหนื่อยล้าความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหามันมีอุปสรรคนะความสัมพันธ์ที่ยืดเยื้อคาราคาซังกันอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะมีจุดเปลี่ยนได้ ส่วนบางท่านที่เป็นโสดคุณกำลังจะมีโอกาสพบทางเลือกใหม่พบรักครั้งใหม่ ด้วยเช่นกันบางท่านความรักก็อาจจะหมายถึงมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาคนเก่าๆก็ยังได้นะตรงนี้เป็นคนเก่าๆได้ชาวพฤษภคนที่เคยห่างเหินห่างหายหรือคุณจะได้พบมิตรภาพเก่าๆหรือคุณจะมีการติดต่อกับเพื่อนเก่า